มาเข้าใจระบบน้ำยาแอร์แบบละเอียดเชิงวิเคราะห์สำหรับงานซ่อมฉบับวิศวกร ไม่ว่าอาการเสียจะหนักหรือเบาแค่ไหนก็ซ่อมได้ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ช่างแอร์ได้อธิบายระบบน้ำยาแอร์ขั้นพื้นฐานไปแล้วนะครับ แต่นั่นเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ เพราะคลิปนี้จะเป็นของจริงสักที โดยช่างแอร์จะอธิบายระบบน้ำยาแอร์แบบละเอียด เพื่อใช้สำหรับการวิเคราะห์ปัญหาระบบน้ำยาแอร์ โดยเฉพาะปัญหาแอร์ไม่เย็นที่หาสาเหตุได้ยาก ช่างแอร์คิดว่าหลายคนมองข้ามเรื่องนี้ไปนะครับ เพราะปัจจุบันแอร์มีความฉลาดมากนะครับ จึงได้มีระบบวิเคราะห์ปัญหาและรายงานออกมาเป็น Error Code ทำให้ช่างที่ซ่อมแอร์แก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นมากนะครับ แต่พอช่างเจอปัญหาที่ยากขึ้น ก็ซ่อมไม่ได้กัน เพราะวิเคราะห์ระบบน้ำยาไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลของน้ำยา R32 ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ต่อจากคลิปตอนที่ 1 คราวที่แล้วนะครับ เราก็ต้องเริ่มต้นที่คอมเพรสเซอร์นะครับ Discharge Temp ก็เขียนย่อว่า TD นะครับ หรืออุณหภูมิท่อ Discharge คืออุณหภูมิท่อด้านส่งของคอมเพรสเซอร์ ซึ่งอุณหภูมิจุดนี้จะสูงที่สุดแล้วในระบบน้ำยาแอร์นะครับ โดยจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 60-100 องศาเซลเซียส โดยทั่วไปที่ช่างแอร์สังเกต ก็ประมาณสัก 80 องศานะครับ High Pressure นะครับก็ใช้คำย่อว่า HP นะครับ ก็คือแรงดันน้ำยาด้านสูงนะครับ หรือแรงดันน้ำยาท่อ discharge หรือว่าท่อส่งของคอมเพรสเซอร์นั่นเอง จะมีแรงดันอยู่ที่ 380 ถึง 490 ปอนด์นะครับ โดยทั่วไปที่ช่างแอร์เห็นก็ประมาณ 430 ปอนด์ Condensing Temp หรือจะเขียนย่อว่า TC นะครับ หรืออุณหภูมิควบแน่นนะครับ คืออุณหภูมิที่น้ำยากำลังเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลว ช่วงนี้สถานะน้ำยาจะเป็นของผสมนะครับ เป็นการเปลี่ยนสถานะแต่อุณหภูมิไม่เปลี่ยนนะครับ ตามหลักการจะเป็นการแปลงค่าจากแรงดันน้ำยาด้านสูงเป็นอุณหภูมิ ซึ่งอันที่จริงแล้วสามารถอ่านค่าได้จากเกจน้ำยาเองนะครับ โดยดูสเกลอุณหภูมิของชนิดน้ำยานั้นๆนะครับ แต่เนื่องจากแอร์บ้านหรือแอร์ขนาด BTU น้อยๆ จะไม่มีวาล์วสอนหรือว่า port ที่ใช้สำหรับเสียบเกจน้ำยาได้นะครับ และเราจะหาค่า TC ได้อย่างไรกัน ดังนั้นเราจึงใช้ TC เทียมนะครับ เป็นค่าประมาณการ เราจะใช้อุณหภูมิผิวท่อ กลางแผงรังผึ้งคอยล์ร้อนแทนได้นะครับ ซึ่งหากเป็นแอร์แบบอินเวอร์เตอร์หลายๆยี่ห้อก็จะมีเซ็นเซอร์จุดนี้ด้วย เพื่อใช้ในการประมวลผล โดยจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 45-55 องศาเซลเซียสนะครับ ผลต่างอุณหภูมิลมเข้าลมออกคอยล์ร้อน ปกติผลต่างอยู่ที่ประมาณ 5-10 องศา ดังนั้นหากอุณหภูมิด้านหลังคอยล์ร้อน หรือด้านลมเข้าคอยล์ร้อนนะครับ ประมาณ 35 ตามสภาพอากาศบ้านเราโดยประมาณโดยเฉลี่ยนะครับ ดังนั้นด้านลมออกก็จะประมาณ 45 องศา ผลต่างอุณหภูมิลม short return นะครับ คืออุณหภูมิด้านลมเข้าคอยล์ร้อน เอาไปเทียบกับอุณหภูมิอากาศโดยรอบ แต่ไม่ใช่ใกล้ๆตัวเครื่องนะครับ จะต้องห่างๆหน่อยนะครับ ให้เข้าใจว่าเป็นอากาศละแวกนั้นจริงๆ ซึ่งโดยอุดมคติแล้วจะต้องเท่ากันนะครับ แต่ความเป็นจริงอาจจะไม่ได้ ดังนั้นยอมรับได้ที่ส่วนต่างก็คือ 0 ถึง 4 องศานะครับ TEV หรืออุณหภูมิก่อนเข้า expansion valve โดยจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 35 ถึง 45 องศานะครับ Subcool หรือเรียกย่อว่า SC นะครับ คืออุณหภูมิของน้ำยาในสถานะของเหลว ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าอุณหภูมิควบแน่น โดยระบบจะถูกออกแบบ subcool ไว้ เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำยาจะเป็นของเหลวอย่างสมบูรณ์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของแอร์ โดย subcool คือความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิควบแน่นกับอุณหภูมิก่อนเข้า expansion valve ดังนั้น subcool จะเท่ากับ TC ลบด้วย TEV จะมีค่าอยู่ในช่วง 2-8 องศานะครับ Liquid Temp หรือเรียกย่อว่า TL นะครับ คืออุณหภูมิท่อเล็ก ซึ่งปกติจุดนี้ไม่ได้มีส่วนสำคัญในการวิเคราะห์ระบบน้ำยามากนักนะครับ โดยจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 15-25 องศา Evap Temp หรือจะเรียกย่อว่า TE นะครับ คืออุณหภูมิระเหยนะครับ หมายถึงอุณหภูมิที่น้ำยากำลังเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊ส ช่วงนี้สถานะน้ำยาจะเป็นของผสมนะครับ เป็นการเปลี่ยนสถานะแต่อุณหภูมิไม่เปลี่ยน หลักการจะเป็นการแปลงค่าอุณหภูมิจากแรงดันน้ำยาด้านต่ำเป็นอุณหภูมิ ซึ่งอันที่จริงก็สามารถอ่านค่าได้จากเกจนะครับ โดยดูสเกลอุณหภูมิของชนิดน้ำยานั้นๆ ซึ่งแอร์ทุกรุ่นจะสามารถเสียบเกจน้ำยาเพื่ออ่านค่าแรงดันน้ำยาได้นะครับ เนื่องจากเป็นสิ่งสำคัญในการวิเคราะห์ระบบน้ำยา ซึ่ง port ที่ใช้เสียบเกจน้ำยาจะอยู่ตรง stop valve ท่อใหญ่ของแอร์ โดยจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 2-15 องศา โดยทั่วไปก็ประมาณ 10 องศานะครับ ซึ่งค่าใกล้เคียงกับอุณหภูมิเซ็นเซอร์น้ำแข็ง เนื่องจากเซ็นเซอร์น้ำแข็งนั้นก็คือ TE เทียบนั่นเอง ผลต่างอุณหภูมิลมเข้าลมออกคอยล์เย็น ปกติผลต่างอยู่ที่ 8-15 องศา ดังนั้นหากอุณหภูมิด้านบนคอยล์เย็น หรือลมเข้าของคอยล์เย็นนะครับ ประมาณ 25 องศา ลมออกหน้าเครื่องจะประมาณ 15 องศานะครับ Low pressure หรือเรียกย่อว่า LP นะครับ หรือแรงดันน้ำยาด้านต่ำ คือแรงดันท่อ suction หรือว่าท่อกลับ หรือว่าจะเรียกท่อใหญ่นั่นแหละครับ ซึ่งจะอยู่ตรง stop valve ท่อใหญ่ของแอร์ทุกเครื่อง จะมีแรงดันอยู่ที่ 120 ถึง 170 ปอนด์นะครับ โดยทั่วไปก็อยู่ประมาณ 150 นะครับ Suction Temp คืออุณหภูมิท่อ suction หรืออุณหภูมิท่อกลับ หรืออุณหภูมิท่อใหญ่นะครับ โดยจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 3 ถึง 16 องศา Superheat ก็เรียกย่อว่า SH นะครับ คืออุณหภูมิของน้ำยาในสถานะแก๊สที่มีอุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิระเหย โดยระบบจะถูกออกแบบ superheat ไว้เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำยาจะเป็นแก๊สอย่างสมบูรณ์นะครับ ก่อนจะกลับเข้าไปสู่คอมเพรสเซอร์ เพราะคอมเพรสเซอร์ไม่สามารถอัดน้ำยาในสถานะของเหลวได้นะครับ จะทำให้คอมเพรสเซอร์เสีย และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของแอร์นะครับ โดย superheat คือค่าความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิตรงท่อ suction นะครับ เทียบกับอุณหภูมิระเหย ดังนั้น superheat เท่ากับ TS ลบด้วย TE นะครับ จะมีค่าอยู่ในช่วง 2-8 องศา Discharge Superheat คืออุณหภูมิของน้ำยาในสถานะแก๊สที่มีอุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิควบแน่น แทบจะบอกว่าเป็นทฤษฎีใหม่นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้ในการวิเคราะห์กัน แต่ช่วงหลังมาจะมีประโยชน์มากเมื่อ Air Inverter แพร่หลายมากขึ้น โดย Discharge Superheat จะมีค่าล้อไปกับ Suction Superheat โดย Suction Superheat ก็คือ Superheat ปกติที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ ง่ายๆก็คือ Suction Superheat คือฝั่งก่อนเข้าคอมเพรสเซอร์ ส่วน Discharge Superheat ก็คือฝั่งออกจากคอมเพรสเซอร์ โดยปกติค่าจะอยู่ที่ 15-40 องศา Discharge Superheat นะครับ เท่ากับ Discharge Temp นะครับ ลบด้วย TC นะครับ ก็จะได้เป็นค่า Discharge Superheat นี่คือค่ามาตรฐานของแต่ละจุดของระบบน้ำยาแอร์นะครับ ในเครื่องปรับอากาศ คลิปต่อๆไปช่างแอร์จะทำภาคแยกบอกรายละเอียดของแต่ละจุด ว่าถ้าค่าต่างๆไม่ได้ตามมาตรฐาน สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ มันก็จะไปเข้าวิเคราะห์นะครับ เนื่องจากช่างแอร์ไม่สามารถที่จะอธิบายโดยละเอียดของค่าแต่ละอย่างได้นะครับ เพราะว่ามันมีรายละเอียดอีกมากมายนะครับ ก็ติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากมีคำถามข้อสงสัย รบกวนกดติดตามแล้วคอมเมนต์สอบถามได้เลย ช่างแอร์จะรีบมาตอบให้ก่อนใคร สำหรับวันนี้ช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ